หาความสุขสำราญเสียบ้าง อย่างไรก็ตาม พระยานรรัตน์ที่ล้นเกล้าทรงเป็นห่วง ก็ยังคงใช้เวลาว่างจากหน้าที่ราชการ ศึกษาเรื่องดังกล่าวอยู่ต่อไปอย่างเงียบๆตามนิสัยที่ตนชอบ โดยไม่มีผู้ใดล่วงรู้ถึงความลับเหล่านี้ ภายหลังจากที่พระภิกษุธมมวิตกโก ได้ครองตนเป็นสาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ท่านได้เจริญในพระธรรมวินัย และประพฤติปฏิบัติตนสมควรแก่การ วัดปฏิบัติของพระภิกษุ ธมมวิตกโก นอกจากรักษาศีล227ข้อแล้ว การออกรับบิณฑบาตในตอนเช้า การลงโบสถ์สวดมนต์ทำวัดเช้าเย็น ซึ่งเป็นกิจวัตรของท่าน ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งตอนที่บวชใหม่ๆ ท่านเจ้าคุณนอ ออกรับบิณฑบาตทุกวัน เดินไปรับบิณฑบาตที่บ้านโยมหลังวัดโสมนัสวิหารนางเลิง ตอนระยะหลังต่อมา ท่านเลิกจากการบิณฑบาต เข้าใจว่า หยุดภายหลังจากที่คุณยายท่านถึงแก่กรรม และเผาศพไปแล้ว ราวๆปีพุทธศักราช 2471 ตอนเลิกจากการบิณฑบาตเข้าใจว่า คงเนื่องมาจากความไม่สะดวกหลายประการ ประการแรก ด้วยตัวท่านฉันอาหารเจไม่มีเนื้อสัตว์ ซึ่งทางบ้านโยมมารดา จัดทำถวายเป็นประจำอยู่แล้ว ประการต่อมาท่านเกิดความสังเวชใจ เกี่ยวกับเรื่องพระรูปอื่นที่เข้าแถวรับบิณฑบาต ดังนั้น จึงได้เลิกออกบิณฑบาต ส่วนการลงโบสถ์สวดมนต์เช้าเย็น ท่านปฏิบัติเคร่งครัดไม่เคยขาด นอกเสียจากจะเจ็บไข้ได้ป่วยเดินลงมาไม่ไหวจริงๆ ถือสันโดษ ข่าวลือเรื่องท่านเจ้าคุณนอ มีความสามารถในการดูลายมือ ตรวจดวงชะตาแม่นยำนัก ไม่ทราบว่าใครเป็นผู้ปล่อยข่าวนี้ออกไป เมื่อข่าวนี้ไปกระทบหูชาวบ้านเข้า จึงมุ่งหน้ามาหาท่านที่กุฏิ ขอให้ท่านตรวจดูดวงชะตาทางลายมือ แต่ท่านไม่ยอมดูให้ใคร แม้กระนั้น ก็มีผู้แวะเวียนมานมัสการท่าน ด้วยหวังจะให้ท่านตรวจดูลายมือให้ ซึ่งในแต่ละวัน จะมีผู้ขอพบท่านมากมาย บ้างก็นำของมาถวาย มาปรับทุกข์เรื่องราวต่างๆให้ฟังบ้าง บ้างก็มาขอให้ตรวจดูดวงชะตา เป็นที่น่าเวียนหัว ทำให้ท่านไม่สบายใจทั้งสิ้น เล่ากันว่า ถ้ามีคนนำของมาถวายท่าน ท่านก็จะบอกให้นำสิ่งของเหล่านั้น ไปถวายพระสงฆ์องค์อื่นที่กุฏิอื่น เพราะพระภิกษุสงฆ์องค์อื่น ก็เป็นผู้ถือศีล227เหมือนกับท่าน ย่อมได้บุญเท่ากัน แต่ญาติโยมที่มีความศรัทธาตั้งใจมาเขาไม่ยอม จึงได้นำเรื่องนี้ไปบอกกล่าวเล่าให้สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญ เจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาสซึ่งเป็นอุปัชฌาย์ของท่านได้รับรู้ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ได้ไต่ถามท่านเจ้าคุณนอ ถึงสาเหตุ ที่ท่านไม่ยอมรับของญาติโยม ที่เขาตั้งใจศรัทธานำมาถวาย ท่านเจ้าคุณนอได้กราบเรียนให้สมเด็จทรงทราบว่า การอุปสมบทของท่านครั้งนี้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 พร้อมกับต้องการจะศึกษาหลักสัจธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นส่วนตัว เวลานี้ยังไม่รู้แจ้งแตกฉานในธรรมะ ซึ่งเป็นของละเอียดอ่อน จึงต้องการที่จะใช้เวลาให้มากที่สุด และต้อง